มายัง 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 สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ และนี่ครับคือ Anime Defender อัปเดต หก ครับผม มา เรามาลุยกันเลย โอเค Anime Defender อัปเดต หก นะครับ โดยตัวเกมบอกไว้ว่า Quality of Life คือทำให้ผู้เล่นเนี่ย เล่นง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นระบบยิบยิบย่อยๆ เวลาเราเล่นเนี่ย มันจะมีหน้าเมนูขวามือเหมือนเมื่อกี้เลยที่มันจะเป็นให้ manage unit ด้านขวามือนั่นเองนะครับ New passive and ability description in the U I เดี๋ยวเราลองลองลงประตูนี้เลย นี่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือ unit list feature ซึ่งพี่เอาพูดจากใจพี่ว่ามันก็มันก็มันก็คล้ายนี่อยู่นะ Vanguard อยู่นะ เออ ซึ่งเป็นระบบที่ดี จะบอกก๊อปเข้ามา มันก็ดี มันก็ดีครับ มันสะดวกดี เออ แล้วก็มีแบบเนี่ยทำให้มันแบบเพิ่มกราฟิกนิดๆหน่อยๆ แล้วก็มี passive ก็จะมีเป็น passive มันก็จะบอกชัดขึ้นนะครับ gain สองเปอร์เซ็นต์เพิ่ม เพิ่ม damage เพิ่มเติม สองเปอร์เซ็นต์สำหรับ unit ที่อยู่ในระยะการโจมตีของยูโน่นะครับ มากสุดเนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็มีการบอกสปิริตด้วยว่าสปิริตนี้เนี่ย ช่วยเรื่องอะไรนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ ตัวบอสเนี่ยมันจะใหญ่ตัวโมเดลเนี่ยจะใหญ่กว่า ก็คือเหมือนยักษ์อะ feel เหมือนบอสเป็นยักษ์อะมันจะเห็นง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ Mythic หก ตัวสามารถ Double Evolution ได้แล้ว อ่ะ โดยตอนนี้top หก ที่สามารถอัพได้นะครับ ก็จะมีปู่กราฟนะครับ Prime Commander Proficient Sharpshooter ก็คือชินอนปะน่าจะเป็นชินอน Flame Dragon God กลายเป็น King of Dragon ก็คือนัสึนั่นเองนะครับ แล้วก็ Skull Paladin เป็น Skull Vindicator อันนี้อิจิโกะนะครับ Elf Hero เป็น Elf Saint ก็คืออันนี้น่าจะเป็นฟรีเลนนะครับ แล้วก็ Curse Lord เป็น Curse Overlord ก็คือสุคุนะนั่นเองนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าโดยการที่เราจะ Double Evo ได้เนี่ย เราจะต้องใช้ New Story Mode Item นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ขอลองดูกันมันน่าจะมีเพิ่มในนี้นะอ่าพวกนี้พวกนี้พวกนี้ อ่า โอ้โห คืออะไรอ่ะ ฮะ Radiant Guardian Retrieve Golden Emperor Retrieve อ่า โอเค คืออย่าง Underwater Coral Fire Crystal นี้พี่คิดว่าน่าจะต้องลง Story Mode นะครับ เขาบอกว่ามี Story ใหม่ สอง อันนะครับ เป็น Magma Cave กับ Underwater City นะ อ๋อ นี่ไง อ่า ก็คือสิ่งที่เราต้องใช้เนี่ยคือ Fire Crystal น่าจะเป็นไอ้ Coral ก็คือเหมือนปะการังก็คือ Underwater City นั่นเองนะครับ เอาจาก สอง อันนี้ แล้วก็มี Golden Knight Portal ประตูนี้เนี่ยจะ drop Secret Mythic Legend แล้วก็ Epic Unit นะครับ โดยการที่เราอ่ะใช้ Unit ในเรื่องของใช้ Unit Legend และ Epic ในการสามารถเอาไปใช้ Double Evo ของตัวที่ต้อง Double Evo ได้ แล้วก็อัปเดต Six Balance พี่ไม่รู้ว่าเขาเพิ่ม gem ในการได้หรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นเพิ่ม gem ที่ได้แล้วก็พวกของนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ Cheaper Rate Shop Reward ก็คือในร้าน raid เนี่ยของราคาถูกขึ้น แล้วก็อีกอันนึงเป็น Trade Crystal Market Cap ตอนนี้ราคาราคา Trade Crystal เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เป็น max สุดอยู่ที่อันละพันห้านะครับ เออ ก็คือขายในเกมก็ ได้เหมือนกัน มันก็ไม่ดูไม่ได้อัพเยอะนะเอาถ้าถามพี่อะมีประตูใช่ใช่ใช่ประตูใหม่ด้วยมีประตู golden ด้วยโอเคมาเดี๋ยวลองลงกันเดี๋ยวลองลงเดี๋ยวลองลงเดี๋ยวลองลงเนี่ยอันนี้ก็เปิดปิดได้เดี๋ยวเรารอดูว่าประตู golden มันจะนี่ไหมถ้างั้นก็โอเคนะพี่มีพี่มี time skip เยอะอยู่อะเออเดี๋ยวเราเรา time skip เอาก็ได้น่าจะได้อยู่มีโค้ดไหมพี่มันมีอยู่สองโค้ดแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่ามันใช้ได้ยังนะเอาอันล่าสุดนะอัปเดตหกแล้วก็ qolupdate เอออันนี้คืออันนี้คือโค้ดใหม่นี่คือโค้ดแล้วอัพอัปเดตไม่ใช่อัปเดตอัปเกรดอัปเกรดสองอะพี่ว่ายากอยู่นะเอาจริงๆอะไปนั่งดูอะคือเมื่อกี้ไปโฟกัสตรงที่ว่าโอเคเราต้องเก็บ Phoenix Feather ต้องเก็บไฟคริสตัลไออันที่เป็น story item อะก็คือปะการังกับลูกบอลไฟอะอันเนี้ยไม่ยากอีเก็บตัวละครตัวละครอะ อันนี้แอบยากอยู่อันนี้เริ่มแอบยากแล้วเราหา mythic เราหาตัวลับอะเราน่าจะได้หลายหลายหลายตัวอยู่ฉะนั้นอันนี้ไม่มีปัญหาสี่ตัวนี้ไม่มีปัญหา Phoenix Feather พี่ไม่รู้น่าจะ drop จากน่าจะ drop จากประตูถ้าให้พี่เดานะน่าจะ drop จากประตูอันสุดท้ายเอลวิซาเน็ต คือมึงต้องใช้มึงต้องใช้ฟรีเลนร่างแรกสามตัวน่าจะร่างแรกเหรอมั้ง แต่แต่แต่หนักอยู่นะเก็บเก็บหนักอยู่นะ